สวัสดีจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนนะจ๊ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe จ้ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้ะเด้อสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบพระคุณหลายๆจ้ะที่ คอยติดตามคอยให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เอากะ อืมดำเกิงไปนั่งหลับอยู่นู่น อืม ขอบพระคุณที่ อันนี้เจ้า อันนี้เจ้าสลิดเนาะพี่น้องนอนดีจังเลย เนี่ย อืม นี่จ้ะ สวัสดีด้วยจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง นี่อยากออกข้างนอกเดินผ่านเลยเดินให้ผ่านเลยเนี่ย เออ โอ้ย ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกคน เนาะพี่น้องเนาะ นอนอยู่เนี่ย อืม นี่จ้ะ นี่จ้ะ อืม นอนสบายมากนอนบนรถพ่อนี่ชอบจริง ชอบมากเลยนี่จ้ะ อืม อ้าวไม่น่าละหายไปไหนตาลอยู่นี่นี่เอง นี่จ้ะนึกว่าหนีออกข้างนอกแล้ว อืม อืม สวัสดีจ้าจ๋าเด้อพ่อพ่อแม่แม่มาไหนนอน อืม อืม อืมพากันนอนนะพี่น้อง วันนี้ไม่หนีออกออกไม่ได้พี่น้อง วันนี้หนีออกไม่ได้อืม อืม นี่ ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะ อ่า อืม นอน นอนคนละชั้นละชั้นเลยพี่น้องนะ อืม ข้างล่าง กลาง ข้างบน อืม ไป ไป จ้ะ ขอบพระคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง อืม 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 ตีกัน ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ ฮักและเอ็นดูเด็กๆเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณมากๆ ที่คอย support ที่คอยเป็นห่วงเป็นใยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอขอบพระคุณหลายๆจ้า อืม อืมร้องงอแง ขอบพระคุณหลายๆเด้อจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนนะพี่น้อง จังใดก็ ขอความเมตตากรุณานะจ๊ะ ขอบพระคุณมากๆจ้า ที่คอย support นะพี่น้องเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะวันนี้ก็สิลงคลิปเด้อจ้ะพี่น้อง ขอขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงเฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้ะเด้อ ขอบพระคุณจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องอืมสวัสดีจ้า